มากางเต็นท์เล่นน้ำใสๆกันค่ะเพื่อนๆอุ้ยน้ำใสไหลเย็นเว่อร์เลยค่ะที่นี่ ก็จะมีมุมที่เป็นน้ำลึกๆนะ ให้เราได้ว่ายเล่นด้วยนะสำหรับเจ๊หวึ่งนี่ เจ๊หวึ่งว่าการที่เราได้มากางเต็นท์เล่นน้ำนี่ทำกับข้าวกินเนี่ยนะ เป็นการแคมปิ้งพักผ่อนกับธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวที่คชสารแค้มป์นะครับ สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติก็ลองมาสัมผัสธรรมชาติริมน้ำตกดูนะครับผมมีน้ำตลอดทั้งปีขอบคุณครับ
ไข่เจียวฮ้อนๆมาแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อมากินข้าวป่าน้ำกันกับเจ๊หวึ่งเด้อ กันเด้อ พี่เสือน้อยกินก่อนไม่รอแล้วนะ เจ๊หวึ่งเลยนะคะเป็นคนแบบบ้านๆมากเลยนะคะ แต่ขอบอกว่าแซ่บนัว แซ่บแซ่บ ถ้าหล่นน่าจะได้แย่เลย หนทางไปเที่ยวนี่มักจะสวยงามเสมอจริงไหมคะเพื่อนๆเฮ้ ก็ใช้เส้นกรุงเทพสระบุรีนะมาที่อำเภอมวกเหล็กแล้วก็มาทางเดียวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเลยค่ะ เฮ้พี่เสือน้อยนี่ฟินเลยนะเนี่ย ก่อนถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่ประมาณ3กิโลนะทางเข้าจะอยู่ทางด้านขวามือเลยให้ใช้ทางเดียวกับวานหลงทางหรือค่ายหัตถวุฒิพอเราเห็นหลังคาเหลืองๆเนี่ยนะของศาลาริมทางเนี่ยก็ให้เราเลี้ยวขวาเข้ามาได้เลยค่ะ มาง่ายไปสะดวกค่ะเพื่อนๆถนนนี่ดีเวอร์เลยพอเข้ามานะประมาณ120เมตรนี่เราก็จะเห็นสถานที่เขาแล้วนะมองเห็นเด่นเป็นตะก้านตาเลยจ้า พอเห็นซุ้มวัดเนี่ยอย่าเลยเข้าไปในวัดนะเพื่อนๆให้เราเบี่ยงซ้ายเลยค่ะเบี่ยงซ้ายเข้าไปเลยนะโหยังไม่ถึงเวลาค่ะตอนนี้ <laughs> พอเข้ามาแล้วก็จะเห็นแม่น้ำก่อนเลยรู้สึกสดชื่นมากเลย นั่นไงแล้วอยู่บนเนินนั่นคือจุดกางเต็นท์ของเรา เราก็จะขับผ่านแม่น้ำเข้ามานะ พอถึงเนินนี่เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะเพื่อนๆ ข้างหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นในดงเต็นท์แล้วก็เลยไปก็จะเป็นวานหลงทาง แต่เราไปไม่ถึงนะคะ เราเลี้ยวก่อนค่ะ บรรยากาศดีเวอร์เลย ที่จอดรถก็กว้างขวาง เดี๋ยวเราไปติดต่อที่กางเต็นท์กันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เจ๊หวึ่งกับพี่เสือน้อยนะ จะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์เล่นน้ำใสๆแบบว่าใสมากเลยค่ะเพื่อนๆที่นี่นะเขาเรียกคชสารแค้มป์อยู่ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนี่มาง่ายมากค่ะแต่บรรยากาศเพื่อนๆดูสิคะโอ้โหฟินเวอร์เลยไม่แพ้ที่ไหนไหนเลยเจ๊หวึ่งขอบอกเลยนะ บรรยากาศที่นี่นะเพื่อนๆจัดว่าดีงามพระรามแปดแบบฟินเวอร์เลยเจ๊หวึ่งว่านะข้างๆนะคะก็จะติดภูเขาค่ะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นน้ำตกนะ บรรยากาศนี่สุดๆเลยแล้วถ้าเพื่อนๆมาถึงนะคะแล้วก็จอดรถนี่รอบๆจุดกางเต็นท์เนี่ยเขาจะมีให้นะตรงนี้แล้วเราก็เดินมาเนี่ยไม่ไกลมากประมาณ5เมตร10เมตรนะที่จอดรถชั้นบนเขาจะมี2โซนถ้าเป็นติดริมน้ำตกเนี่ยนะคะก็จะประมาณสัก20เมตรนะแล้วก็ฟินๆกับบรรยากาศติดน้ำตกได้นะตรงนี้นะที่เจ๊หวึ่งยืนอยู่เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลานบนนะเขาก็จะปรับสภาพหญ้านุ่มๆพื้นที่เรียบๆแบบนี้นะคะก็จะมี2โซนเลยที่เจ้าของเขาบอกเจ๊หวึ่งมานะก็แบบว่าจะรับประมาณสัก30คนเนาะต่อวันเนี่ยนะคะเอาแบบหลวมๆอยู่สบายๆเขาจะมี2โซนเลยโซนล่างนี่ก็จะเป็นโซนติดริมน้ำนะคะแต่ต้องเข็นสัมภาระลงไปนะไปเลยค่ะขนของขนของกัน นี่เพื่อนๆก็ขนสัมภาระลงมาตามเจ๊หวึ่งมาเลยทางลงนี่ก็จะประมาณ 2-3 เมตรไม่ไกลมากนะแบบโอ้ยทางก็โอเคเลยชิลๆค่ะนี่พอลงมาถึงนี่นะเพื่อนๆนี่จะเป็นโซนล่างเลยติดริมน้ำตกเลยนะคะก็เนี่ยรถที่เจ๊หวึ่งบอกว่าเขาจะมีให้เราเข็นสัมภาระลงมาตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปรับสภาพหญ้าเรียบๆนุ่มๆเหมือนเดิมเลยนะก็กางเต็นท์จากดูสายตาเจ๊หวึ่งนี่ประมาณสัก 7-8 หลังแต่ถ้าอยากได้เต็นท์ใหญ่เนี่ยนะก็เพื่อนๆก็ใช้ความสามารถพิเศษเอานะอันนี้เจ๊หวึ่งบอกเลยเต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่นะใช้ความสามารถพิเศษเอาก็จะฟินๆอยู่กับบรรยากาศเนี่ยติดริมน้ำแบบนี้เลยอุ้ยดีนะเจ๊หวึ่งว่า แล้วเราก็บากบั่นนิดนึงนะคะ ตรงนี้ได้นะค่ากางเต็นท์ก็คนละ 250 บาทต่อคนเลยจองในเพจแล้วก็จ่ายเงินในเพจมาเลยนะคะ ถือว่าจบค่ะ ถ้า walk in นี่ก็อาจจะพลาดนะเจ๊หวึ่งแนะนำให้จองในเพจ และ 250 บาทเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะ ก็เนี่ยจะประมาณนี้เลยนี่อุปกรณ์เสริม เสื้อชูชีพนะคะ มีตั้งแต่เด็กวัยกระเตาะนะคะ แล้วก็วัยอย่างเจ๊หวึ่งแล้วก็รุ่นใหญ่ไปเรื่อยๆนะนี่ แล้วก็มีห่วงยางเด็กน้อยค่ะ หรือจะเป็นห่วงยางผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรือพายหรือว่าแพเปียกนะ โอ้โห แบบฟรีตลอดรายการที่จอดรถห้องน้ำนี่ ฟรีตลอดเลยนะคะ 250 บาทนี่จบแค่นี้นะ เจ๊หวึ่งว่านี่อย่าเสียดายตังค์เลยนะ โอเคเลยกับฟินๆกับธรรมชาติกับราคาแบบนี้นะ โอ้โหจัดค่ะต้องจัด ปลั๊กไฟเนี่ยนะเพื่อนๆเขาก็จะมีให้ทุกจุดเลย เรียกง่ายๆว่าทุกเสาต้นไม้เลย โอ้โห แบบว่าถูกใจจริงๆนะ และปลั๊กไฟพร้อมกับไฟส่องสว่างนี่แบบเห็นกลางคืนนี่แบบว่าโรแมนติกมากเลยนะคะ สีเหลืองๆอุ้ย ลานเขาก็ไม่ใหญ่มากนะเพื่อนๆ แต่ location มุมมองอะไรนะ โอ้โห เจ๊หวึ่งจัดว่าดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็เพื่อนๆน่ะ เทคนิคก็คือเรามาไวๆหน่อย เราจะได้เลือกที่สวยๆ เลือกที่ดีๆ location ที่มองเห็นวิว ทางลงนะเพื่อนๆเขาก็จะมี2ทางเลย เป็นทางรถเข็นลงมานะคะ และอีกทางหนึ่งเป็นทางบันได ที่ให้เราลงมาชั้นนี้ก่อนนะ แล้วก็ลงบันไดอีกชั้นหนึ่งเพื่อไปเล่นน้ำได้เขาจะมี2แบบให้เราเลยนะคะ เพื่อนๆแบบสะดวกสบายจริงๆ บันไดอีกอันนึงนะ ก็จะลงไปท่าน้ำที่มีน้ำตกอยู่ข้างล่างนะ โอ้ยเขาก็จะเทปูนให้เราอย่างดีนะ แบบสะดวกสบายเลย นี่ไงจุดเล่นน้ำของพวกเรา เขาจะมีกิจกรรมมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือ หรือมีแพเปียก และที่สำคัญนะ ยังมีเสื้อชูชีพให้ใส่แบบฟรีๆแบบปลอดภัย ก็เลือกเอาเลยนะคะ ชอบแบบไหนจัดไปเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยนะก็จะมีน้ำตลอดปีเลยเพื่อนๆ เพราะเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขาใหญ่ ผ่านน้ำตกมวกเหล็ก ผ่านน้ำตกเจ็ดสาวน้อย และน้ำนี่ก็ใสไหลเย็นมากๆเลย โดยเฉพาะมุมนั้นค่ะ เป็นมุมไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ เดี๋ยวเรามานั่งเล่นตีลังกาห้อยแข้งห้อยขากันเลยดีกว่า หูยน้ำใสไหลเย็นมากๆเลยเพื่อนๆ ที่เนี่ยนะคะ โอ้โห มีให้เลือก2เวอร์ชันเลยเพื่อนๆเขาก็จะมี2โซนเลยนะ จะเป็นโซนกางเต็นท์ก็ได้ หรือใครอยากจะมาเช้าเย็นกลับแบบฉันไม่อยากนอนค้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ฟินได้แบบนี้นะคะ ดูความร่มรื่นนะ แล้วก็จะมีแคร่นะคะ เนี่ยที่เขาทำเอาไว้ให้เรา นั่งกินข้าวนี่แสนจะอร่อยแล้วก็เพลิดเพลินนะถ้าใครไม่อยากจะสั่งกับข้าวตรงนี้นะเพื่อนๆก็ แค่เลยค่ะ100บาทเอากับข้าวมาทานเองค่ะโอ้โหแบบเมนูเด็ดเมนูด่วนอะไรเลือกมาเองได้เลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบขี้เกียจทำค่ะสั่งเลยที่นี่เขาก็จะเปิด5 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะถึงทุ่มหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าเนาะแต่ก็จะประมาณเวลานี้นะแต่รู้สึกว่า แหมพวกเนี้ยมันโคตรฟินเลยนะแบบว่าสองโซนเนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งกันชัดเจนเลยนะว่าโซนลานกางเต็นท์เนี่ยห้องน้ำใครห้องน้ำมันเลยตรงนี้ก็ห้องน้ำเขาก็เข้าที่ตรงนี้เลยนะชัดเจนมากแบบว่าไม่วุ่นวายค่ะแล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมานะแต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยค่ะเสียงน้ำตกนี่ดังกว่าเสียงรถนะน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะคะมาได้สบายเลยค่ะแต่ที่เนี่ยนะที่เจ๊หวึ่งเห็นเนี่ยเจ้าของเนี่ยเหมือนเลี้ยงแมวเยอะเนาะเป็นอาณาจักรแมวเลยนะเพื่อนๆแต่เราก็มาได้หมาก็มาได้จ้ารู้สึกว่าท่านแมวจะเยอะมากเลยค่ะที่นี้ ไปดูห้องน้ำกันนะคะเพื่อนๆก็จะห่างจากจุดกางเต็นท์นี่ไม่ไกลมากดูซิว่าห้องน้ำเขาจะเป็นยังไงสะอาดสวยงามแค่ไหนค่ะ ก็เดินมาประมาณสัก10-20 เมตรนะเพื่อนๆไม่ไกลมากนะคะเราก็จะเห็นกับห้องน้ำตรงนี้นะ ก็จะแยกหญิงแยกชายชัดเจนเลยพอเข้าไปข้างในนะคะมันก็จะเป็นอันนี้โซนชายนะมี2ห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะนี่ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะแล้วก็มีชักโครกมีม่านกั้นเวลาเราเข้าห้องน้ำแล้วเราอาบน้ำนี่อุ้ยแบบดูน่ารักมินิมอลมินิมอลนะ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นผู้หญิงค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเปรี้ยเลยค่ะเหมือนฝาแฝดกันเลยมี2ห้องนะก็สะอาดสะอ้านโอเคอยู่ค่ะแล้วส่วนมุมนี้นะ จะเป็นสปรางค่ะ นี่ฟองน้ำพร้อมอุปกรณ์การล้างจานมีให้พร้อมเลยแบบสะดวกสบายมากเปิดน้ำหน่อย นี่นะคะสองข้างแล้วตรงนี้ด้วย อ้าวมีแมวด้วย <laughs> เนี่ยเราไม่อยากหิ้วของอะไรมาเยอะแยะนะคะที่นี่เขาก็จะมีให้เช่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เครื่องนอนอุปกรณ์เสริมพัดลมไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้งย่างอะไรนี่คือแบบโอ้โห ครบวงจรเลยค่ะเขาเตรียมพร้อมไว้ให้เราเลยถ้ามานี่ติดต่อเจ้าของได้เลยบ้านเจ้าของเขาก็อยู่ตรงนี้เองนี่แล้วก็ที่ ให้เช่าของก็อยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหแบบสบายมากเลยนะมาแต่ตัวทัวร์ยกเก่งก็ได้นะคะ <laughs> บรรยากาศที่นี่นะเพื่อนๆอุ้ยจัดว่าร่มรื่นนะเย็นสบายเพราะต้นไม้เยอะค่ะเนี่ยกลางวันนะเจ๊หวึ่งมาแบบถึงแบบเที่ยงเลยนะก็อยู่ได้สบายค่ะเพราะต้นไม้นี่เขาเยอะมากและน้ำนี่ก็ใสโอ้ยเจ๊หวึ่งชอบมากเลยและกลางคืนเนี่ยนะ ขอบอกมีไฟแบบคลาสสิกอากาศนี่ก็เย็นสบายนะเรื่องแมงวันแมงหวี่นะเพื่อนๆไม่ต้องถามเจ๊หวึ่งนะคะที่ไหนที่เป็นธรรมชาติค่ะมันยอมมีค่ะธรรมชาติที่เนี่ยดีนะดีเวอร์เลยเจ๊หวึ่งว่านะมันโอเคค่ะทุกอย่างธรรมชาติหมดนะยกเว้นเจ๊หวึ่งเนี่ยแหละ มาเด้อค่ะเด้อมากางเต็นท์เล่นน้ำกับเจ๊หวึ่งเลยค่ะเด้อเพื่อนๆมามามา